สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นดอกนางแย้มนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จริงๆเป็นไม้โบราณที่ส่งกลิ่นหอม แล้วก็มีสรรพคุณทางยาค่ะ ทั้งราก ทั้งใบ แต่โดยส่วนตัวชอบเนื่องจากว่ามีกลิ่นหอม คล้ายมะลิช่อนะคะ เวลาออกดอก นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ ดอกใหญ่มาก ช่อใหญ่มาก เห็นทรงพุ่มไหมคะ?